สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 เดือนกันยา 64 นะครับ มาดูไก่หนุ่มของอาจารย์นะครับ
นี่ครับตัวนี้ไก่ไปธุระแล้วน้องฝากมาให้ลองเตะดู ก็มันมีอยู่ 4-5 ตัวก็ลองเลือกมาตัวหนึ่ง เนี่ย ว่าจะลองซ้อมยังไม่ได้ซ้อมเลยเพราะยังไม่ได้เลี้ยงไม่ได้อะไรเป็นไก่หนุ่ม ประมาณ 7-8 เดือนแล้วล่ะ สวยครับไก่ตัวเนี้ย คือเลือกในที่มันมี4 ตัวเราเลือกตัวสวยอ่ะ
ครับ
เนี่ย แต่น้องมันน่าจะเห็นแล้วว่าตัวนี้ดี คือผมก็ดูว่าไก่เนี่ยมันมี4 ตัวแต่บางตัวเนี่ย แห้งมันไม่แห้งอ่ะตัวนี้มันได้หมด บัวก็ใหญ่เนี่ย แต่นะดูบัวเลยครับ มันเปรียวอยู่นิดนี้นะครับ เนี่ยบัวจะใหญ่ครับเนี่ย หน้าตาใช้ได้อยู่เนี่ย
นะครับ
ตาใช้ได้อยู่ แต่รู้สึกบ้านนี้มันเป็นไก่หัวจุกหมด ว่าจะลองเตะ ถ้าเตะดีแล้ว เดี๋ยวว่าจะไปขอแบ่งมา มีเยอะมาก
มีเยอะนะครับ
นะครับ
ใครสนใจฝากติดตามด้วยนะครับ
นี่ครับตัวนี้นะครับ
หน้าโปรไฟล์นะครับ
ปีก สวยนะครับ เนี่ย ปีกดีมากครับเนี่ย
ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อ ถูกใจอาจารย์
เดี๋ยวต้องลองเตะก่อนนะครับ
เดี๋ยว
นะครับ
สวยนะครับตัวนี้
สวยครับ ขาวขาว นะครับ เจ้าของดูอยู่ก็ไม่รู้นะมีอีกที่เขา
ครับ
ครับ คือไก่เนี่ยข้อเดียวมันมีกัน4 ตัว มัน มีจุดดีอยู่ทุกตัวแต่มันไม่ได้รวมกันในตัวเดียวไง
ครับ
นะ เราก็เลยเลือกเอาตัวที่มันแบบว่าตำหนิน้อยสุด เนี่ย เอามาลองเพราะเราจะได้ดูว่าที่เหลือมันใช้ได้ไหมแต่ดูมันก็สวยหมด ครับ
นะครับ
อ๋อก็เนี่ยถ้าเราเลือกไก่หนุ่มเนี่ย วิธีเลือกเนี่ยก็ดูให้มันมีตำหนิน้อยสุดอะ ตัวนี้ที่ผมไม่ชอบอย่างเดียวก็คือมันหัวจุกแค่นั้นตรงอื่น perfect หมด ใช้ได้เนี่ย สวยการยืนการอะไรแล้วก็วิ่งสุ่มดีด้วยครับ ผมลองวิ่งแล้ว
เลี้ยงง่ายนะครับ
เนี่ยสวย ก็ไก่เนี่ยน้องมันดูแล้วว่ามันมี4 ตัว เวลาเราเลือกไก่เราก็เลยบอกว่าแต่ละตัวมันตีแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย คนที่มันฟังมันก็เลยโอไงว่า อีกตัวหนึ่งอาจจะลำโตเพราะปากมันใหญ่แต่แบบว่า หน้ามันเป็นงั้นมันไม่เร็ว แต่ไอตัวเนี้ยซึ่งเป็นไก่เร็วจัดเลยเนี่ยมันก็บอกใช่ตัวนี้ตีเร็วเคยเห็นแล้วเนี่ย